นี่ค่ะ โอ้โห หลังนี้ถือว่าสุดยอดมาก ทุกคนคะตอนนี้แอนอยู่ที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ เป็นแบบบ้านต้นแบบที่ถือว่าขายดีลูกค้าให้ความสนใจ และขณะนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้างเนี่ยหลายหลังมากๆเลย เป็นแบบบ้านจาก Good Home Builder ค่ะ รหัส GHB 88 และเช่นเคยค่ะ วันนี้เราอยู่กับสถาปนิกที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะ พี่เมย์ชลดาค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่างที่บอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านตัวอย่างหลังแรกที่ถูกถามเข้ามาเยอะมาก แล้วก็สร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยด้วยค่ะ แถมยังเป็น
ค่ะ
best seller ของทาง Good Home Builder ด้วย แล้ววันนี้นะคะเราก็พาคุณผู้ชมมาดูแบบบ้านตัวอย่างที่สร้างเสร็จหลังแรกแล้วในวันนี้ค่ะ
ต้องถามพี่เมย์นิดนึงนะคะว่าทำไมบ้านหลังนี้ถึงได้เป็นแบบบ้านที่หลายๆคนเนี่ยถูกใจแล้วก็ขายดี อยากทราบว่ามันมีจุดเด่นแล้วก็มีความพิเศษอะไรยังไง
แบบบ้านหลังนี้นะคะ เป็นแบบบ้านคสล2ชั้น
ค่ะ
มีหน้ากว้างอยู่ที่ 9.2 เมตร ลึกอยู่ที่ 7 เมตร ตั้งอยู่บนพื้นที่ดินขนาด 2 งาน พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 146 ตารางเมตรค่ะ เรียกได้ว่าเป็นบ้านที่มองมุมไหนก็ดูสวยแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ
สำหรับบ้านหลังนี้เป็นบ้านสไตล์ Modern Contemporary ออกแบบที่เน้นการใช้สอยให้ได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็ในเรื่องของการใช้โทนสีอะไรแบบนี้เนี่ยก็คือลงตัวมากๆค่ะ
ค่ะอย่างโทนสีที่เราเห็นของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะคุมโทนสีที่ดูสุขุม
ค่ะ
ทันสมัยแล้วก็ดูอบอุ่นด้วยค่ะ มาพร้อมกับกรอบบานเฟรมอลูมิเนียมของประตูหน้าต่างเนี่ยสีดำแถมข้างหน้าเนี่ยยังดีไซน์ตรงซุ้มประตูทางเข้าเนี่ยให้เป็นซุ้มที่ดูโอ่อ่าใหญ่โตด้วยค่ะ
สีดำ ค่ะเอาละค่ะอยากจะเห็นภายในแล้วว่าหลังนี้เนี่ยจะมีความพิเศษอะไรอีกบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะไปเลยค่ะ
เชิญชมค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มจากโซนนี้กันก่อนเลยบริเวณนี้เราจะเห็นว่าหน้าบ้านเนี่ยมีเฉลียงอยู่ที่2จุด
ค่ะ
จุดแรกก็คือจุดที่เป็นทางเข้าบ้านแบบนี้ กับจุดที่2ก็คือฝั่งนี้ที่จะเป็นส่วนที่เป็นของห้องนอน1ก็จะมีเฉลียงเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งเฉลียงตัวนี้นะคะเราก็จะมีการดีไซน์เพื่อให้มันสอดรับกับซุ้มประตูที่อยู่ข้างหน้า มันดูมีมิตินะคะ
อย่างที่เราพูดไปตั้งแต่แรกๆเลยค่ะว่าสำหรับบ้านหลังนี้นะคะทั้งหลังไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างก็คือเลือกใช้เป็นอลูมิเนียมสีดำหมดเลยแล้วก็มีการเล่นบัวที่เป็นโทนสีเทานะคะซึ่งมันให้ความรู้สึกว่าเป็นโมเดิร์นแล้วก็ เพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวบ้านมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าบริเวณที่อยู่ตรงกลางบ้านข้างหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะมีการดีไซน์ให้มีหินทรายตกแต่งเป็นสีเทาคาเฉดนะคะ
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
ซึ่งหินทรายตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการตกแต่งเพื่อให้บ้านมันดูมีมิติ ดูมีวัสดุที่หลากหลาย แล้วก็สวยกว่าพวกที่แบบว่าตกแต่งด้วยอาจจะเป็นแบบวอลเปเปอร์มาตกแต่งข้างหน้าหรือว่าการทาสีธรรมดานั่นเองค่ะ
อืม แล้วภายในบ้านนะคะสเปซพื้นที่อะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะก็อย่างพื้นที่ตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าพื้นที่นั่งเล่น หรือว่าจะเรียกอีกอย่างว่าเป็นพื้นที่รับแขกก็ได้นะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็เดี๋ยวเราเดินตรงไปอีกนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเจอกับส่วนที่เป็นครัว อย่างหลังนี้นะคะก็คือจะมีการดีไซน์ให้ลักษณะของห้องครัวเนี่ยเป็นครัวที่เราเรียกว่าครัวเปิด
ครัวเปิดค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนที่เป็นกึ่งกลางระหว่างครัวกับโถงเนี่ยก็จะมีสเปซเล็กๆตรงนี้ลูกค้าสามารถแบบว่าดีไซน์หรือว่าจัดสรรให้เป็นพื้นที่อะไรก็คือแล้วแต่ลูกค้าได้เลยค่ะ
เคาน์เตอร์ครัวของทาง Good Home Builder ที่เขาทำให้เนี่ยก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวแบบคอสลอซึ่งแบบแข็งแรงมากๆนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะอีกอย่างหนึ่งคือในห้องครัวก็จะต้องมีประตูหนึ่งบานนะคะเปิดออกไปยังบริเวณซักล้างค่ะมีหน้าต่างอีกหนึ่งจุดนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่ช่วยในเรื่องของการระบายกลิ่น
อย่างห้องน้ำหนึ่งตัวนี้นะคะ ก็คือสุขภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยหลักๆจะมีการดีไซน์ใช้เป็นสีดำก็เป็นสิ่งที่เจ้าของบ้านเลือกเองเนาะพอมันมาอยู่รวมกันเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบว่า ดูดิบเท่แล้วก็ดู modern ด้วย
ค่ะก็มีความดิบนะแต่ว่าก็ยังมีความ soft โดยการตัดด้วยสีของกระเบื้องก็จะเป็นโทนสีขาวสีน้ำตาลนะคะแล้วก็รวมถึงประตูบานนี้ก็เป็น UPVC เนาะสีลาเต้
ใช่
พอมาอยู่ด้วยกันก็คือลงตัวมากๆค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนหนึ่งกันค่ะ
ห้องนอน
อย่างที่เราบอกไปตอนแรกว่าความพิเศษของหลังนี้ก็คือจะมีห้องนอนอยู่ที่ชั้นหนึ่งแล้วก็มีเฉลียงส่วนตัวด้วย นี่นะคะ เฉลียงก็คือประตูเปิดออกไปเนี่ยก็คือบานใหญ่มากเปิดได้เต็มบานเลย
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ พื้นที่การใช้งานในห้องนอนเนี่ยมีสเปซที่เป็นในส่วนของหน้าต่างอะไรเงี้ยรับลมธรรมชาติได้ดี เพราะว่ามันมีประตูบานใหญ่
ค่ะ
มีช่องแสงเปิดรับได้อีก2ช่องเหมาะกับการนอนหลับพักผ่อนมากเลยค่ะ
แล้วก็พื้นที่ห้องนอนห้องนี้ก็เหมาะกับผู้สูงอายุดีนะคะเพราะว่าอยู่เป็นชั้นล่าง
ใช่ค่ะ ชั้นหนึ่งใช่ค่ะ จะได้ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดอะไรให้ลำบาก
นี่แล้วก็เมื่อกี้เห็นแบบว่ามีห้องเก็บของด้วยตรงนี้ออกแบบมาให้เป็นพื้นที่ที่แบบว่าใช้สอยอะให้คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราจะเห็นตู้เล็กๆตัวนี้ก็คือเราจะเรียกว่าตู้คอน sumer นะคะ แบ่งการใช้งานให้ครบเสร็จสรรพเลยเนาะ
โอเค ต่อไปน่าจะเป็นพื้นที่ของชั้น2กันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวหน้าต่างตัวนี้เนี่ยก็คือมีการแบ่งส่วนแบ่งเป็นรูปฟักทั้งหมด8ช่องตัวนี้สามารถเปิดรับลมได้ด้วย
ค่ะ
เป็นบานเลื่อนนี่ค่ะ
โอเคเป็นในส่วนของกระเบื้องบ้างนะคะก็ใช้เป็นกระเบื้องสไตล์แบบลายหินอ่อนสีขาวนะมันก็เลยทำให้สเปซดูกว้างขึ้นแล้วก็เมื่อเวลาที่แสงตกกระทบเข้ามามันก็จะมีการเล่นแสงเงาได้ดีมากๆ
ค่ะพอเราขึ้นมาถึงโถงชั้น2ตัวนี้จะเป็นตัวจ่ายไปยังพื้นที่ต่างๆของชั้น2จะมีห้องนอนเล็ก2ห้อง ห้องน้ำกลางห้องหนึ่งแล้วก็ห้องนอน master bedroom ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากห้องนอนเล็กกันก่อนไปดูกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ นี่คือ
ห้องนอนใช่ค่ะห้องนี้นะคะจะเห็นได้ว่าไฮไลท์ของเขาเลยเนี่ยคือช่องแสงตัวนี้ใหญ่มากเลยนะคะ
ห้องนอนห้อง ใช่
เป็นกระจก light frame ตัวนี้ก็คือมองเห็นวิวหน้าบ้านเนี่ยได้ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ยังมีกระจกที่เป็นช่องแสงแบบค่อนข้างเยอะพูดง่ายๆคือห้องเนี้ยไม่ต้องเปิดไฟก็สว่างตลอดใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกห้องหนึ่งนะคะ
อีกห้องหนึ่งไป
ห้องนอนห้องนี้จะเป็นส่วนที่อยู่บริเวณหลังบ้านค่ะ
ค่ะ
ห้องนี้จะมีกระจกบานเลื่อนจุดหนึ่งแล้วก็บานกระทุ้งอีก2จุดตัวนี้เนี่ยก็คือรับลมได้ดีเพราะว่าเป็นช่องแสงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันแบบนี้นะคะสามารถนอนหลับพักผ่อนได้สบายเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไป master bedroom อยากให้แวะดูห้องนี้กันก่อนตัวนี้นะคะดีไซน์การตกแต่งก็คือจะคล้ายๆกับชั้นล่างเลยแค่ไม่มีส่วนที่เป็นกั้นส่วนเปียกส่วนแห้งแค่นั้นเองค่ะ ต่อไปนะคะ
สุดท้ายจะเป็นห้อง
Master Bedroom
Master Bedroom นี่จะต้องเป็นไฮไลท์ของหลังนี้แน่ๆเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งภายใน
Master Bedroom ตัวนี้นะคะจะมีความพิเศษเลยคือมีระเบียงส่วนตัวด้วยค่ะแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยใช่งั้นเดี๋ยวเราแวะไปดูห้องน้ำกันก่อน
ค่ะ มีห้องน้ำด้วย ได้ โอ้โหห้องน้ำโอ้แม่เจ้าใหญ่มาก
ใหญ่มากค่ะอยากให้เห็นว่าห้องน้ำห้องนี้ใหญ่มากเลยนะคะก็คือจะมีการแยกส่วนเปียกส่วนแห้งชัดเจนปกติแต่ว่าอย่างห้องนี้เนี่ยนะคะ ไม่มีส่วนที่กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งตัวนี้เนี่ยก็คือลูกค้าเนี่ยอยากจะให้มีส่วนที่เป็นกระจกกั้นแทนในอนาคต
อืม
ทางเราก็เลยไม่ได้ดีไซน์ตรงนี้ไว้ให้
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราออกแบบอย่างที่เราบอกคือเราจะออกแบบร่วมกับลูกค้าอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วลูกค้าอาจจะไม่ต้องเลือกตัวมาตรฐานของเราทุกอย่างก็ได้อาจจะดีไซน์ได้ความต้องการของตัวเองเลยพวกสุขภัณฑ์อะไรต่างๆนี่เหมือนกันอย่างห้องนี้ด้วยความที่มันขนาดใหญ่
อืม อืม
ลูกค้าเนี่ยก็เลือกที่จะใช้เป็นอ่างล้างมือที่เป็นแบบมีตู้เก็บของอย่างนี้ด้วย
อ่า
ใช่ค่ะ ห้องนี้ใหญ่จริงๆนะคะใช่ใหญ่มาก
ใหญ่จริงใหญ่จริงแล้วก็ ความพิเศษที่มันจะแตกต่างจากห้องอื่นๆเนี่ยก็คือเนี่ยตรงเนี้ยกระเบื้องที่เป็นผนังอะค่ะมันเป็นแบบลายกราฟิกที่แบบโอ้โห
ใช่ค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
มีความแบบเป็นลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาอีก
คือด้วยความที่ขนาดใหญ่อยู่แล้ว
อ่ะ
กระเบื้องสีขาวทำให้ห้องดูกว้างขึ้นไปอีกสุขภัณฑ์ก็สีขาวอีกยิ่งกว้างขึ้นไปอีกค่ะ
กว้างอืมใช่ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปดูส่วนเป็นห้องนอนกันนะคะ ส่วนพักผ่อนนี
นี่่
ส่วนพักผ่อนตัวนี้ก็จะเป็นห้องนอน master bedroom นะคะ และที่สำคัญที่เราพูดไปตอนแรกคือมีระเบียงส่วนตัว เดี๋ยวเราออกไปดูระเบียงกันค่ะ
อือฮึ ได้ค่ะ
ส่วนนี้ก็คือจะเป็นระเบียงภายนอกที่อยู่ตรงห้องนอนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากพื้นก่อน
อืม
พื้นเนี่ยจะมีการปูด้วยกระเบื้องลายไม้ขนาด 40 คูณ 40 ค่ะ ในส่วนของราวกันตกตัวนี้จะเป็นราวกันตกกระจก temper
อ่าฮะ
ทำให้บ้านเนี่ยมันดูไม่ทึบตันนะคะ แล้วกระจก temper เนี่ยเขาจะมีความแข็งแรง ทนทานแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้ใช้งานด้วยค่ะ
อืม
ส่วนของที่เป็นตัวราวกับเสาราวตัวนี้นะคะ เราจะใช้วัสดุเป็นสแตนเลส ซึ่งสแตนเลสเนี่ยข้อดีเลยคือเขามีความทนทาน ไม่มีปัญหาเรื่องการเกิดสนิมหรือว่าสีหลุดลอกในอนาคต และที่สำคัญเนี่ยยังทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ
อืม
ต่อไปในส่วนของเรื่องโทนสีหรือการตกแต่งส่วนของผนังนะคะ
ค่ะ
อย่างตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นผนังที่เป็นผนังปูน แต่ว่าเราเลียนแบบให้มันเหมือนไม้ฝา
อืม
ก็คือเราจะมีการดีไซน์ให้มันมีการเสาะร่องเหมือนไม้ฝาตกแต่งแบบนี้
อืม ค่ะ
ซึ่งสีที่เราใช้ในการทาตัวนี้ชื่อรุ่นว่าเบเยอร์สี 170-3 สีก็คือจะมีความแบบน้ำตาลอ่อนๆ ติดสีครีมนิดนึงทำให้บ้านเนี่ยดู
อือฮึ ค่ะ
soft ไม่ได้ดูแข็งจนเกินไปค่ะ
อ่า พอได้ดูจบไปทั้งหลัง ก็เข้าใจแล้วแหละว่าทำไมบ้านหลังเนี้ยแบบบ้าน GHB 88 ของ Good Home Builder ทำไมถึงได้เป็นที่สนใจของหลาย ๆ ท่าน แล้วก็ตอนนี้ก็คือกำลังก่อสร้างกันอีกหลายหลังเลยค่ะ เนื่องด้วย 1 เรื่องภาพลักษณ์ภายนอกของเขาเนี่ยก็คือดีไซน์สวยโดดเด่นมาก ๆ แล้วก็เรื่องของฟังก์ชันก็คือเยอะจุใจใหญ่มาก ๆ ได้ไปถึง 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ หลังนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 146 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นที่ 2.5 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามีใครสนใจอยากปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบ้าน สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจ Facebook ของ Good Home Builder หรือว่าจะโทรติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ สถาปนิกของเรานะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการเราแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะทางเจ้าของบ้านเองด้วย แล้วก็ขอบคุณสถานที่ค่ะที่ให้เราได้มาถ่ายทำกันในวันนี้นะคะสำหรับคลิปหน้าค่ะ จะไปชมบ้านแบบไหนแล้วก็ที่ไหนนั้นนะคะ ก็ต้องติดตามไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ